ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะพี่น้องมาเจอกับสาววานรอีกแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวนะคะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำเอียงนะคะพี่น้องก่อนจะมากินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆนะคะแต่ฮักกันไปโดนๆค่ะพี่น้อง ช่องสาววานรก็สามารถติดตามในสองช่องทางนะคะทั้งเพจ เพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube นะพี่น้องสามารถ ติดตามในสองช่องทางเนาะมื้อนี้มาเบิ่งว่าเอียงพาพี่น้องกินหยังแน่นะคะ มื้อนี้ตำเหลาทะเลค่ะพี่น้อง นะคะ ตำเหลาทะเลแล้วก็มีผักแกล้มแล้วก็มีผักอันสลัดคอส แล้วก็แรดีชแค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวมื้อนี้ มีข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเลย โอ้ยฮ้อน มาค่ะ ตำเหลาทะเลเอียงใส่ปลาหมึกกระดองนะคะแล้วก็ใส่ หมูยอเยอรมันแล้วก็ข้าวโพดกุ้งค่ะ มาค่ะพี่น้องหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆหมึกกระดองเนาะ เวลาเก่าเวลาเดิมพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกันเลิกงานกับฟ้าวเฮ็ด เลิกงานมื้อนี้ก็ยุ่งอยู่พี่น้อง แล้วอยากกินอิหยังแซ่บๆเนาะ บ้านเฮาก็สิกินข้าวแลงเนาะ กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเอียงกับบ่เที่ยงนะพี่น้อง4 โมง นะ กุ้งพี่น้องตัวใหญ่ๆ กูมืออยู่บ่ <coughs> อยู่อัน เยอรมันอีหยังก็ขึ้นเบิดพี่น้องขึ้นเบิดคุอย่างมื้อนี้เอียงไปซื้อขนมจีน สิถือห่อละ3สิถือห่อละ100แล้วค่ะ ขึ้นเบิดคุอย่างค่าครองชีพขึ้นแพงพี่น้องปี เดือนนี้ค่าไฟค่าน้ำขึ้น 30% รสน้ำมากๆอย่าง นะโอ้เปิด ยังก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ทั้ง <coughs> ยุโรปออกมาทั้งไทยเขาก็ขึ้นคือกัน กุ้งค่ะ ผลกระทบไปเบิดมาพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ลำบากคือกันล่ะพี่น้องสาววานรก็หาเช้ากินค่ำคือกัน อยู่นี่เฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานเร่งใช้เวลาเพราะว่าเขาจ่ายเป็นชั่วโมง แซ่บมาก ข้าวอะไรก็ตำไปเบิดพี่น้องเขียวแขนขา แซ่บพี่น้อง สู้ๆเด้อพี่น้องเศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจแย่ ไทยก็แย่คือกัน ยุโรปก็แย่คือกัน แซ่บมาก มันกระดอง เดี๋ยวกำลังเป็นกินตะมุตะมิ FC ถามมาว่า เอียงเป็นแม่ค้าเก่าบ่คือตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บนะคะ บ่ได้เป็นแม่ค้าเก่าหน่อย มาอยู่ต่างแดนเราต้องเป็นหมดทุกอย่างให้กิน บังเอิญว่าครอบครัวเอียงบ่มีแม่เนาะ แม่เสียแต่น้อย <coughs> เฮ็ดแนวกินเป็นตั้งแต่ ป.1 ป.2 หุงข้าวเป็นแล้ว ทุกมื้อนี้กับปัจจุบันนี้กับสมัยแต่ก่อนก็บ่คือกันนะพี่น้อง บังเอิญว่ามันเป็นพรสวรรค์ มาเฮ็ดกับข้าว แซ่บคักพี่น้องมาเด้อ มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดกับข้าวเก่งแทบจะทุกคนพี่น้อง ชื่นชมเขาเจ้าคือกัน บางอย่างมันย่างไปหาซื้อกินอยู่ตลาดบ่ได้พี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดกิน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเอียงจนจบนะคะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันไปโดนๆนะพี่น้อง เผ็ดคัก เผ็ดตายบ่เลี้ยงงานนี่ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงเนาะ จั่งใดก็มาเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ถ้าเอียงกินบ่สุภาพนะคะ ผิดพลาดประการใดเอียงก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง